สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาสรุปข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 มีข่าวลือว่าเชลซีสนใจโจนาธานทากับรายานแชกี้นะครับ จะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ รวมไปถึงมีจอห์นโอบิมิเกลครับ ออกมากระตุ้นโคพาเมอร์ให้โชว์ฟอร์มปังๆ ในเกมใหญ่เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ มารอฟังกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครก็ตามที่กำลังหาอุปกรณ์เกมเมอร์ดีๆนะครับ ไปจัดนี่กันได้เลยครับเชนกูโต๊ะและเก้าอี้ gaming แบรนด์ไทยคุณภาพครับจอราคาเริ่มต้นเพียง 1,999 บาท มีให้เลือกมากกว่า 10 รุ่น 60 สีเข้าได้กับทุกห้องทุกไลฟ์สไตล์ปีเตอร์โบทใช้มา 3 ปีแล้วครับ ยืนยันว่าดีจริง แจ้งทางเพจเป็นแฟนคลับเชลซี รับของแถมเพิ่มไปเลยครับ หรือสั่งผ่าน Shopee ผมทิ้งโค้ดพิเศษเอาไว้ให้เรียบร้อยฝากเชนกูเกมมิ่งที่รู้ใจเกมเมอร์ไว้ด้วยครับนี่ใช้มาดีมากๆไปอุดหนุนกันได้เจ้าของเขาเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังวางแผนที่จะมีบุตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้า ผมแนะนำนี่เลยครับแผนประกันค่าคลอดที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้ ประกันคลอดบุตร First Class นะครับทั้งก่อนคลอดหลังคลอดจะได้รับการดูแลอย่างดีนะครับคุณแม่คุณลูกได้รับการดูแลโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลชั้นนำวงเงินคุ้มครองสูงถึง 200,000 ถึง 400,000 บาทต่อปีเบี้ยประกันเริ่มต้นเพียงหลักพันบาทต่อเดือนเท่านั้นและที่สำคัญมากๆนะครับเอาเบี้ยประกันตรงนี้ไปลดหย่อนภาษีช่วงสิ้นปีแบบนี้ได้ถึง 25,000 ติดต่อสแกน QR Code ได้เลยครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาของกินเพลินๆนะครับช่วงที่ดูบอลแบบนี้นะครับก็ไปอุดหนุนไปจัดนี่กันได้เลยครับก็เป็นขนมอบกรอบจากเนื้ออกไก่ชื่อแบรนด์ว่า Frango นะครับอร่อยง่ายไม่รู้สึกผิดแคลอรี่แค่ 80 เองนะครับมีให้เลือกถึง 2 รสชาติก็คือรสซอสเกาหลีกับรสต้มยำราคาเพียง 30 บาทเท่านั้นมีจำหน่ายที่ 7-Eleven ใกล้บ้านคุณไปหาซื้อกันได้ปีเตอร์บอสไปจัดมาเรียบร้อยนะครับอร่อยมากๆไปอุดหนุนกันได้เจ้าของเขาเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับเชียร์มาตั้งแต่ปี 97 เลยทีเดียวนะครับฝากไปอุดหนุนแบรนด์ Frango ด้วยนะครับเซเว่นมีขายนะ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับผมแนะนำนี่เลยครับโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia มาสู่โรงเรียนเป็น Offshore School ครับเหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศ.เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม.6 นะครับติดต่อที่เบอร์ 081-929-4229 เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะ ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้ปีเตอร์โบ๊ทเคยไปทัวร์ school มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวกันครับ เราจะเริ่มกันที่สถิตินะครับของนักเตะรายบุคคลที่ทำผลงานได้ top ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดนับอย่างเช่นเซฟต่อเกมมากที่สุดนะครับ เป็นแมตต์เฮอร์แมนเซนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเซฟไปถึง 13 ครั้ง เข้าปะทะชนะต่อเกมนะมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเทรนต์อาร์โนกับไตริกมิเชล 8 ครั้ง ก็จะมีบอกเลยครับว่าในเกมเกมไหน สร้างโอกาสเยอะที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับทำไป 9 ครั้งตอนที่สเปอร์เจอกับแมนยู ผ่านบอลใน 1 เกมเยอะที่สุดนะครับ เป็นยูริตีเลมันส์ทำตอนเจอกับเอฟเวอร์ตันไป 126 ครั้ง และประตูกับแอสซิสต์ครับ เป็นโคพาเมอร์ครับ 4 ประตูในเกมเดียวอันนี้คือมากที่สุดแล้วในซีซั่นนี้นะครับ ก็คือโคพาเมอร์ทำเอาไว้ในเกมที่เจอกับไบรตันแล้วก็แอสซิสต์เกมเดียวมากที่สุดก็เป็นโคพาเมอร์ครับทำ3แอสซิสต์ในเกมเจอกับวูฟวันนั้น Noni Madueke ก็เลยได้เป็น hat-trick hero ไปเลยนะครับแล้วก็ในแง่ของผลงานส่วนตัวยิงมากสุดต่อ1นัดในซีซั่นนี้เป็นพาเมอร์แอสซิสต์มากสุดต่อ1นัดในซีซั่นนี้เป็นโคพาเมอร์ แต่ทีนี้ครับมันก็มีความเห็นจากจอห์นโอบีมิเกล เป็นความเห็นเชิงติเพื่อก่อนะครับกระตุ้นนะ มิเกลเขาก็กระตุ้นให้โคพาเมอร์โชว์ฟอร์มในเกมใหญ่ๆออกมามากขึ้น นะครับเขาบอกว่าเรากำลังพูดถึงโคพาเมอร์ซึ่งผมเองก็เป็นแฟนตัวยงของนักเตะคนนี้และใช่ผมคิดว่าแฟนเชลซีทุกคนก็เป็นแฟนตัวยงของโคพาเมอร์แต่ในเกมใหญ่ๆเกมสำคัญพาเมอร์ต้องทำให้เห็นมากกว่านี้นั่นเป็นคำถามเดียวของผมกับเออร์ลิงเบราฮาลัน กับฮาลันเนี่ยผมก็ยังมองว่าเขายังทำสิ่งนั้นไม่ได้กับแมนซิตี้เหมือนกันและจนถึงตอนนี้โคพาเมอร์ก็ยังทำสิ่งนั้นไม่ได้เพื่อเชลซี ในเกมที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยพาเมอร์ค่อนข้างเงียบลิเวอร์พูลค่อนข้างเงียบและเกมกับแมนยูไนเต็ดก็เช่นกันเกมสำคัญสำคัญเนี่ยผมอยากเห็นโคพาเมอร์มากขึ้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือนักเตะที่มหัศจรรย์นะแต่ว่าลองดูเกมใหญ่ๆนะครับคุณลองดูนักเตะอายุน้อยอย่างลามินยาเมาเนี่ยเกมสำคัญน้องคนนี้มันมาผมอยากเห็นโคพาเมอร์ทำแบบนั้นอีกสักหน่อยเราทุกคนเนี่ยรักโคพาเมอร์แต่ผมอยากเห็นเขาแอสซิสต์หรือทำอะไรบางอย่างในเกมสำคัญสำคัญมากขึ้นนะครับก็จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่า เห็นต่างกับจอห์นโอบิมิเกลนะครับผมว่ามิเกลก็คงเหมือนเราอ่ะก็คือแบบเป็นแฟนตัวยงของโคพาเมอร์เหมือนกันเราก็รักเราก็มองว่าโคพาเมอร์เป็นสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมเหมือนกันนะตอนนี้แต่สิ่งที่เขาพูดมามันก็เป็น fact นะครับเรามองเจอเกมใหญ่ๆอย่างอาร์เซนอล ก็วันนั้นส่วนหนึ่งก็คือไม่ฟิตด้วยนะครับเกมเจอแมนยูนอกจากช็อตที่แตะหลบ2คนแล้วก็ยังไม่ได้มีช็อตหวือหวามากนักเกมเจอลิเวอร์พูลกับซิตี้นี่คือเล่นไม่ออกเลยนะครับก็ตามที่มิเกลพูดไอตอนเนี้ยถ้าเจอกับคู่ต่อสู้ประเภทที่ว่าเชลซีเหนือกว่า ศักยภาพรายบุคคลเหนือกว่าเนี่ยโคพาเมอร์จัดได้ไม่งั้นคงไม่มี7ประตู5แอสซิสต์นะครับคมก็ได้แต่เกมใหญ่ๆเกมสำคัญยากๆเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันต้อง up level ขึ้นมาเพิ่มเติมถ้าพาเมอร์อยากก้าวไปอีก step ต้องพยายามเล่นในเกมใหญ่ๆให้ปังมากยิ่งขึ้นพูดง่ายๆถ้าอยากไปถึงการเป็นนักเตะระดับ top class นะครับตอนนี้คือแววดีมากแล้วแต่ถ้าเกิดอยากไปถึง top class เนี่ยมันต้องเติมตรงนี้เข้ามาแต่ในทางกลับกันเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่านี่ก็เพิ่งเป็นซีซั่นที่2ที่โคพาเมอร์ได้เล่นเป็นตัวหลักอย่างจริงๆจังๆแค่นี้ ปีกว่าๆกับเชลซีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วเดี๋ยวรอเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมรอเจอกับคู่ต่อสู้ที่หลากหลายเพิ่มเติมผมเชื่อนะว่าท้ายที่สุด เราแค่รอเวลาผมเชื่อว่าเดี๋ยวโคพาเมอร์ จะทลายกำแพงตรงนี้ที่จอห์นโอมิมิเกลตั้งเอาไว้ได้นะครับก็เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจโคพาเมอร์ต่อไปนะครับ จากเรื่องของโคพาเมอร์นะครับเรามาดูกันที่ คนนี้ครับช่วงนี้เขากำลังฟอร์มเปรี้ยงฟอร์มดีทีเดียวครับเปโดรเนโตนะครับ เปโดรเนโตเนี่ยมีคำชื่นชมจาก โรเบโตมาร์ติเนสนะครับกุนซือทีมชาติโปรตุเกสนะครับเขาออกมาชมเนโต้ครับบอกว่าเปโดรเนโตเนี่ยตอนนี้เขาอยู่กับเชลซีเพราะว่าเขามีความพร้อมสำหรับการเล่นในระดับท็อปแล้วก็นี่คือนักเตะที่คาดเดาไม่ได้นะครับขณะที่เนโต้ก็ชมโค้ชกลับครับบอกว่ามันเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับโค้ชอย่างเขาคุณจะเห็นได้เลยว่าจากทัศนคติของนักเตะโปรตุเกสตอนนี้ทุกคนมีความสามัคคีเราเชื่อมั่นในตัวเขามากเหมือนกับที่ตัวโค้ชก็เชื่อมั่นในตัวพวกเราเช่นกัน นะครับแต่ว่า point หลักเนี่ยโอเคละหลักๆเท่าที่เราจับใจความก็คือมาร์ติเนสชมใช่ไหมบอกว่าตอนนี้คือแบบเป็นระดับท็อปละแล้วก็คาดเดาไม่ได้แต่ว่าที่ top comment ของฝรั่งที่เขาพิมพ์กันนะส่วนใหญ่จะไปพิมพ์เรื่องของการแปลจากภาษาต้นฉบับให้กลายเป็นอังกฤษ เราไม่ทราบครับว่ามาร์ติเนสพูดเป็นสเปนตามสัญชาติของเขาหรือพูดเป็นโปรตุเกสนะที่เขาคุมอยู่แต่เขาบอกว่าพอแปลมาเป็นอังกฤษเนี่ย ต้นฉบับที่แปลมาเนี่ยแปลใช้คำว่า unbalanced player เขาก็บอกว่าคำนี้ มันใช่เหรอ unbalanced นักเตะที่ไม่สมดุลอย่างมากเหรอเขาก็บอกงี้เขาบอกแปลแบบถูกต้องจากภาษาต้นฉบับน่าจะใช้คำว่า unpredictable มากกว่าหรือว่านักเตะที่คาดเดาไม่ได้เพราะถ้าให้แปลว่าเปโดเนโตเป็นนักเตะที่ ไม่สมดุลอย่างมาก มันไม่เหมือนคำชมถูกป่ะแปลที่ถูกต้องเขาบอกจากต้นฉบับนะก่อนจะแปลเป็นอังกฤษอีกทีนึงเนี่ยต้องใช้คำว่า unpredictable หรือว่าเป็นนักเตะที่คาดเดาไม่ได้ช่วงนี้ก็ต้องยึดตัวจริงไปยาวๆเปโดรเนโตอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงตำแหน่งปีกซ้ายหรือปีกขวาแต่ว่ากระแสตอนนี้แฟนบอลก็เริ่มเชียร์แล้วว่า เนโต้ตัดเข้ามายิงได้นะอยากให้ลองเล่นเป็นปีกขวาตัวจริงบ้างแล้วก็เดี๋ยวนัดหน้าเนี่ยเจดอนซานโชความฟิตน่าจะมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันแต่ในมุมผมนะ ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ ผมก็เชียร์แบบนั้นนะครับเนโต้ขวาซานโชซ้ายแต่เดี๋ยวเกมนัดหน้าเนี่ยผมยังรู้สึกว่าท้ายที่สุดเชื่อไหมก็ยังจะเป็นโนนี่มาดูเอเคต่อ ผมว่าเป็นโนนี่ต่อแม้แฟนบอลจะเริ่มเชียร์อยากเห็นเป็นเนโต้กับซานโชก็ตามอ่ะดูกันต่อนะครับจากเรื่องของเนโต้ครับมาดูกันที่อาการของโรเมโอลาเวีย หลายคนน่าจะจำกันได้ครับว่าเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยลาเวียมีอาการบาดเจ็บนิดๆแล้วก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกแต่เจ้าตัวก็ยังถูกเรียกไปติดทีมชาติเบลเยียมรอบนี้นะซึ่งนักเตะเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ตอนไปใหม่ๆครับบอกว่าผมได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็ตอนนี้กำลังทดสอบร่างกายดูว่าโอเคหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะโอเค อย่างไรก็ตามครับโดมินิโก เทเดสโกนะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่เบลเยียมแพ้เมื่อคืนนี้ บอกว่าลาเวียเนี่ยมีปัญหาที่ hamstring นะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ซึ่งสร้างความไม่สบายใจให้กับตัวนักเตะก็คือเดินแล้ว มันมีอาการเจ็บแป๊บๆนะครับซึ่งทำให้เราไม่อยากเสี่ยงใช้งานเขานะครับก็ถ้าเจ็บที่ hamstring เนี่ย มันก็มีหลายระดับนะครับถ้าระดับเบาเนี่ยเบาแบบเบาสุดๆเนี่ย7-10 วันก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่ก็7-14 วันระดับกลางเนี่ยก็เป็นหลักสัปดาห์จนถึงเดือนแต่ถ้าเกิดระดับหนักมันก็คือ3เดือนขึ้นไปแต่ดูแล้วเนี่ย การที่โค้ชไม่ให้ลงเล่นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าไม่อยากเสี่ยงเพิ่มเติมเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บที่มันหนักหน่วงมากกว่าผมคิดว่าน่าจะไม่รุนแรงนะครับกับเคสนี้ของโรเมโอลาเวียแต่จะทันเกมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นัดหน้าไหมเดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีนะครับภาวนาให้เป็นแค่ระดับหนึ่งนะครับสำหรับโรเมโอลาเวียก็ เอาพูดตรงๆนะจริงๆไม่ควรจะต้อง ไปเข้าแคมป์ทีมชาติด้วยซ้ำเชลซีควรจะต้องคุยเหมือนกันนะ ว่านักเตะอย่างลาเวียหรือใครก็ตามที่แบบว่ามีความสุ่มเสี่ยงเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยจริงๆ save ได้ก็ควร save เอาไว้ก่อน รอให้ร่างกายมันฟิตสมบูรณ์สภาพร่างกายมันสมบูรณ์ 100% น่ะค่อยไปเล่นทีมชาติดีกว่านะครับอย่าเพิ่งเสี่ยงเลยนะแต่ก็อ่ะขอให้ไม่หนักแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ มาเรสกากำลังชอบนะครับน่าจะได้เป็นตัวจริงคู่กับไกเซโดไปอีกสักพักหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ฟิตเอนโซ เฟร์นันเดสก็จะได้โอกาสในเกมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ จากเรื่องของลาเวียผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ตลาดซื้อขาย เอาเซนเตอร์ก่อนนะครับมันมีข่าวลือมาครับจากสื่อ Caught Offside นะครับเขาบอกว่า เป็นที่เข้าใจว่าเชลซีคือตัวเต็ง ในการคว้าตัวโจนาธานทานะครับกองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แล้วก็ในข่าวบอกว่ามีการเริ่มเจรจาข้อตกลงดังกล่าวแล้วนักเตะกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้เซ็นฟรีได้ ในข่าวบอกด้วยครับว่าที่เชลซีอยากได้เนี่ยเพราะว่า ฟอร์มของอักเซลดิซาซี่กับเบอร์เนบาเดชิลนะไม่ค่อยดี ก็เลยอยากได้คนมาแทนแล้วก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ข่าวนี้จาก Caught Offside ซึ่งปกติเนี่ย ถ้า Caught Offside เขาไปอ้างอิงจากนักข่าวดังๆ หรือจ้างนักข่าวดังๆมาเขียนนะมันก็พอฟังได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสื่อ Caught Offside เขารายงานเองเป็น original อ่ะ เป็นซอสของเขาเองเนี่ยความน่าเชื่อถือก็จะน้อยครับประมาณ tier 4 tier 5นะครับแล้วก็ไม่นานหลังจากนั้นครับทางบ๊อบบี้วินเซน คนนี้ประมาณ tier 3นะครับของฟุตบอลลอนดอนนะครับออกมาส่วนว่าเชลซียังไม่ได้มีการพูดคุยกับโจนาธานทาแต่อย่างใด ก็ออกมาส่วนนะครับว่าไม่เป็นความจริง ทีนี้ครับจะจริงหรือไม่จริง อันนี้เราต้องรอดูไปอีกสักพัก แต่ว่าโดยส่วนตัวนะส่วนตัวจากที่มีโอกาสได้ไปเห็นฟอร์มของโจนาธานทากับตามาแล้ว ในเกมบุนเดสลีกานะครับตอนที่เลเวอร์เสมอกับบาเยิร์นผมว่ายังเล่นดีอยู่นะ แม้ว่าปีนี้เลเวอร์จะฟอร์ม drop ไปนะครับฟอร์ม drop ไปจริงๆ แต่ว่าฟอร์มของโจนาธานทาผมว่าก็ยังใช้ได้ครับ แล้วก็อายุ 28 มีประสบการณ์ มีภาวะผู้นำ อาจจะไม่ได้แบบเก่งเทพมาก เทียบกันแล้วอ่ะมันยังคนละเกรดกับเตียโกซิวา แต่ผมคิดว่า ถ้ามาก็น่าจะช่วยทีมได้นะ เป็นเซนเตอร์ตัวซ้อนเล่นลูกกลางอากาศดี แต่ว่าต้องยืนคู่กับคนมี speed หน่อย เพราะตัวโจนาธานทาเนี่ย speed แกไม่ได้ไวมากนะครับ ตอนนี้ทีมเต็งที่จะได้ตัวโจนาธานทาเนี่ยมันเป็นบาเยิร์นมิวนิก เพราะว่าแวงซองกองปานีเนี่ยเขาอยากได้ทาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้ว แต่ว่าเลเวอร์คูเซนไม่ลดราคาให้นะครับ แต่ทีเนี้ยนักเตะก็ค่อนข้างยืนกรานชัดเจนนะครับว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลเวอร์ เพราะฉะนั้นเซ็นฟรีได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เลย ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเซ็นฟรีได้ถ้าบาเยิร์นจริงจัง ก็น่าจะเสร็จบาเยิร์นนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่จริงจังขึ้นมา ผมว่าน่าสนใจนะเว้ย ผมรู้สึกว่าผมอยากได้เซนเตอร์ตัว cover มาซ้อนตัวมีประสบการณ์ คือโทซินก็ถือว่ามีประสบการณ์ แต่ว่าของโทซินเนี่ยมันคือประสบการณ์ ในลีกนะครับ แล้วก็คุณภาพของโทซินมีไหมมี แต่ว่ามันก็ยังเบียดโควิลกับโฟฟาน่าไม่ได้ แต่อย่างของโจนาธานทาเนี่ยมันมีประสบการณ์เล่นบอลยุโรปมาด้วย ผมว่ามันก็อาจจะเป็นการสมมติเอาให้คิดภาพง่ายๆ เปลี่ยนจากบาเดชิลเป็นโจนาธานทา ก็น่าจะช่วยทีมได้ประมาณหนึ่งนะ ผมก็รู้สึกชอบนะ แต่เชลซีจะเอาหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป ถ้าเรามองท้ายแบบอย่าไปซีเรียสเรื่องตัวเก่าอายุเยอะเนี่ย และ 28 มันก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมว่าน่าสนใจ แต่แนวทางของเชลซีที่ชอบนักเตะอายุน้อยจะเอาหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อนะครับ แต่ว่าเบื้องต้น Caught Offside ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ ฟังหูไว้หูก่อนนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ แล้วก็มีอีกดีลหนึ่งครับที่มันมีข่าวมานะครับ เมื่อคืนนี้นี่เลยครับ มาอีกแล้วนะครับจำกันได้ไหมครับว่ามามีข่าวกับเราตั้งแต่ยุคของมาริซิโอ โปเชติโนนะครับแต่ก็ถ้ามองแง่ดี ตอนนั้นเราไม่เลือกแชร์กี้เราเลยไปได้โคพาเมอร์ ถ้ามองแง่ดีแล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวอีกแล้วนะครับ หนนี้เป็นรายงานจากสื่อ ที่ ผมช่วยกรองให้มาตลอดนะครับก็คือฟิชาเคสนะครับสื่อสเปน ความน่าเชื่อถือก็ tier 4 tier 5นะครับบอกว่าลิเวอร์พูลกับเชลซีเนี่ยยินดีจ่ายเงิน20ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวรายานแชร์กี้นะครับตัวรุกของโอลิมปิกลียงตอนนี้ลียงกำลังมีปัญหาการเงินหนักนะครับเป็นหนี้มหาศาลโดนคาดโทษปรับตกชั้นด้วยและน่าจะต้องเร่ขายนักเตะ ข่าวบอกว่าเชลซีชอบนักเตะคนนี้ครับเข้ากับปรัชญาดาวรุ่งพรสวรรค์น่าจะเติมความคิดสร้างสรรค์ในเกมรุกเชลซีได้น่าจะช่วยเหลือเชลซีได้ตัวเลขเนี่ยฟิชาเคสบอกว่า20นะครับแต่ว่าทางเลกิปสื่อฝรั่งเศสบอกว่าถ้าใครจะเอาเนี่ยลียงน่าจะตั้งไว้25นะครับซึ่งข่าวนี้นะครับอ่านในแง่ของความน่าเชื่อถือก่อนเหมือนที่ผมบอกครับฟิชาเคสความน่าเชื่อถือน้อย ผมว่าข่าวนี้ ยังไม่น่าจะจริง ยังไม่น่าจะจริงแต่คอนเซปต์ของผมทำไมผมถึงหยิบข่าวนี้มาช่วยกรองให้นะครับผมว่าข่าวนี้ยังไม่น่าจะจริงแล้วก็ถ้าเรามองข้ามเรื่องความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวออกไป เรามองว่าตำแหน่งของแชร์กี้เนี่ยมันสำคัญไหมแชร์กี้นี่เป็นได้ทั้งกลางรุกแล้วก็ปีกขวามันคือตำแหน่งเดียวกับโคพาเมอร์เลยครับแต่ว่าแชร์กี้มันจะเป็นสายคล่อง ตัวเล็กๆมีความคล่องพลิ้วพลิ้วจัดๆนะครับปีนี้ก็จำนวนประตูแอสซิสต์ก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตัวจริงทุกนัดนะ แล้วก็ สไตล์แบบนี้ถ้าเรามองว่าเขาเป็นกลางรุกเนี่ย ที่เชลซีก็มีโคพาเมอร์กับชูอัลเฟลิกซ์อยู่ก็เต็มนะครับถ้าเรามองเขาเป็นปีกขวานะครับตำแหน่งปีกขวาเรามีเนโต้เรามีโนนี่ ซึ่งผมรู้สึกว่าเชลซีก็ยังมีตัวเลือกริมเส้นเพียงพออยู่ตอนนี้เรามีปีกถึง4คนและอย่าลืมว่าเดี๋ยวซัมเมอร์หน้าเอสเตวาวิลเลียนจะมาอีกแล้วเอสเตวาก็เป็นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่า ทั้งกลางรุกทั้งปีกขวาเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีที่ให้กับรายานแชร์กี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเคสของตัวจริงหรือเคสของการมาเป็น squad depth ผมเลยยังมองภาพไม่ออกครับว่าทำไมเชลซีต้องไปเอาแชร์กี้แม้ว่าจริงๆแล้ว นักเตะคนนี้จะมีพรสวรรค์นะครับผมยังชอบเลยตอนที่มีข่าวผมยังอยากได้เลยมันคล่องมากมันพริ้วมากและ vision มันค่อนข้างดีนะครับแต่เชลซีไม่ได้ขาดตำแหน่งนี้ณเวลานี้ผมก็เลยอาจจะไม่ได้เชียร์ขนาดนั้นนะครับ มาปิดท้ายกันที่ ภาพบรรยากาศที่สนามซ้อมคอปแฮม เชลซีลงภาพบรรยากาศของฤดูกาลนี้คือไม่ใช่ภาพใหม่ล่าสุดนะเป็นภาพที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนจากบรรยากาศสนามซ้อมคอปแฮมในฤดูกาลนี้นะครับว่ามีภาพอะไรน่าสนใจบ้างอันนี้ภาพก็เป็นภาพนักเตะเชลซีตอนกำลังซ้อมนะครับนี่มีไคโลมูดริกนะครับยิงอันนี้น่าจะเป็นตั้งแต่ตอน pre-season เลยรูปนี้นะครับตั้งแต่ pre-season เพราะว่าในภาพเรายังเห็นยอเย่เปโตวิชอยู่เลยแล้วก็ภาพที่มีคนพูดถึงเยอะที่สุดคือภาพนี้ครับมีการตั้งจอขนาดใหญ่ นะครับที่สนามซ้อมคอปแฮมเพื่อให้นักเตะนะครับได้ดูฟอร์มการเล่นของทีมในนัดที่ผ่านๆมา คิดว่าภาพก็น่าจะถ่ายตั้งแต่ช่วง pre-season เช่นกันนะครับนี่ครับบรรยากาศการฝึกซ้อมนี่ God of Fight ของผมนะ นี่นักเตะของเราคิดว่าใครเนี่ยคนนี้เนี่ยใส่หน้ากากอยู่เนี่ยแต่คนข้างๆนี่เป็นเปโดรเนโต อันนี้เอนโซมาริสกาเนโตอีกแล้วนะครับกับคูคูเรยาแล้วก็เอนโซเฟนันเดส รีไวโควิลครับนี่เลยนี่ อันนี้น่าจะเป็นมาโลกุสโตครับทรงผมแบบนี้มอยเซสไกเซโดนะครับ ภาพสวยๆเยอะนี่บาเดชิลอีกแล้วนะครับแก๊งนักเตะของเรานี่ครับ อ่ะนี่ก็คือภาพบรรยากาศสวยงามนะครับก็ สนามซ้อมคอปแฮมค่อนข้างกว้างนะครับ ตอนที่ผมไปเนี่ยก็ได้ไปดูทัวร์เขาพาไปทัวร์นะครับลีปาร์เกอร์พิธีกรเชลซีทีวีก็พาไปทัวร์รอบสนามเลยแต่ว่าเสียดายยังไม่มีโอกาสได้ไปดูการซ้อมนะครับหวังว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสอยากไปดู session การซ้อมเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าดีครับสนามซ้อมคอปแฮมแล้วก็เข้ายากมากนะครับยากมากๆกว่าผมจะได้เข้าเนี่ยรอมาหลายปีแล้วเกินนะครับสนามซ้อมคอปแฮมเข้ายากมากๆแต่ว่าอันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับผมยังคิดเลยนะว่า ไปดักถ่ายนักเตะหน้าสนามซ้อมบ้างดีเพราะว่าเผื่ออยากเซลฟี่กับบางคนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมียังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมด้วยครับฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยนะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีการันตีโรงเรียนดีแน่นอนนะครับ ฝากนี้ด้วยครับใครที่กำลังวางแผนจะมีบุตรนะครับสแกน QR Code ไปสอบถามได้เลยนะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีนะครับก็บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทปรึกษาฟรีฝากเชนกูเกมมิ่งเกียร์ด้วยครับนี่เลยครับเจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันอุปกรณ์เกมเมอร์โต๊ะเก้าอี้คีย์บอร์ดมีครบไปจุดหนุนกันได้เต็มที่เลยรวมไปถึงทาง Frango นะครับขนมเป็นอกไก่เป็น snack นะครับอบกรอบอร่อยมากๆซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเจ้าของเป็นแฟนเชลซีเช่นกันนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย